สวัสดีครับท่านผู้ชมททบ5และ AIS Play นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาชมการถ่ายทอดสดบอลรีโว่ไทยลีกนะครับเกมคู่ระหว่างนครราชสีมามาสด้า FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล FC นะครับมีคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อและผมโยตินาลิกาเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ
ตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับ รายชื่อของราชบุรีนะครับผู้รักษาประตูเป็นกำพลปฐมอัครกุลนะครับขณะที่แนวรับ4คนมีเกียรติศักดิ์เจียมอุดมครับ
<laughs> คุยกันครับยันเส้นกับชาลีครับ แม่ เปิดโค้งย้อยๆมาลูกนี้โดนเฉลิมพงษ์มงได้ปฐมชัยยิงติดบล็อกอ้าวแล้วยิงโดนสิทธิโชคจัดสามอีกทีหนึ่งลูกนี้หลุดกรอบครับลองจิว โอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับราชบุรี
บอลหลุดมาถึงสิทธิโชคกันหนูแล้วครับจังหวะนี้ของปฐมชัยนะครับเปิดเข้ามาเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ พยายามจะยัดเข้าไปแล้วกลายเป็นเข้าทางของสิทธิโชคได้จิ้มเลยครับแต่ยังไม่ผ่านทางของพิสารแล้วครับ นี่แหละครับบอลมันไปตรงนี้ไม่มีใครประกบเลยครับ
ครับจะเปิดเข้าไปลุ้นตรงกลางประตูปฐมชัยโอ้โหลึกมาเลยยันเส้นโมงมาเอ้าหูต้องปัดทิ้งออกไปครับพิสาร โอ้โห เกือบไปอีกเหมือนกันครับโอ้ตอนนี้ในโคราชเจียนอยู่เจียนไปครับ
ลูกโหม่งของเยนเซ่นเนี่ยไม่แรงนะครับแต่ย้อยๆครับ
เอาครับสรวัตรสายเข้ามาอีกทีหนึ่งโอ้โหโฉบมาโดยทางสิทธิโชค กาซิเดชโอ้โหสายว่างมาแล้วครับเกียรติศักดิ์ลูกนี้เปิดมาโอ้โหชาร์จไม่โดนและตามอีกทีโดยสรวัตรก็ชนคานโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับราชบุรี
ให้ช่องนี้มาสวยครับเกียรติศักดิ์เจียมอุดมแล้วไหลตรงกลางเนี่ยชาร์จไม่ถึงสรวัตรเก็บตกยิงเต็มแรงชนคานออกมาเลยครับ โอ้คิดว่าหายไปแล้วเหมือนกันครับสำหรับพิสาร
เบิ้ลจังหวะเดียวขึ้นไปเลยครับ โดนโมนสกัดได้โดยยันเส้นบอลมาเข้าทางอามาดู เอาครับอามาดูเข้าสายสายแล้วขอลองปั่นโอ้โหชนคานบ้างเหมือนกัน โอ้โหนี่แหละครับคือตัวอันตรายที่สุดของนครราชสีมาแล้วครับกสิเดชเข้าช่องสรวัตรไหลมาที่เกียรติศักดิ์ซ้ายปัดทิ้งออกไปได้ครับพิสารโอ้โห
ดูอีกครั้งครับจังหวะยิงแบบปั่นๆครับ ยิงมาแล้วกลายเป็นพิสารที่ต้องเซฟเลยครับ นี่ครับ ยิงลูกนี้เข้ามานะครับ
ฝากมาที่ทิติยัดมาคาลิมาถึงนฤพลลูกนี้เปิดโอ้โหไม่รู้เปิดหรือยิง น้ำหนักเนี่ยมันเหมือนกับยิงนะครับแต่ทิศทางเนี่ยเหมือนเปิด มาใหม่ครับเอามาดู เข้าซ้ายฝากบอลมาที่เอามาดูเข้าขวายิงลูกนี้ไปติดบล็อกของราฟาเอลเจนเซ่นโอ้
เอาดูอัลทาร่าเนี่ย ให้บอลก่อนเจ้าตัวจะขึ้นมาก็ให้มาเร็วเลยครับดูลูกนี้ แล้วโอกาสยิง วิถีนี้น่าจะเข้ากรอบแน่ๆครับ
เอาครับนฤพล เปิดพุ่งเข้าไปลูกนี้ได้มงชาลีครับเรียบร้อยครับ1-0ครับชาลีครับทำประตูให้กับนครราชสีมาขึ้นนำในช่วงทดเวลา1-0
แล้วก็เป็นเจ้าบ้านแล้วครับที่จังหวะจบสกอร์เฉียบคมกว่านะครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดมาแล้วเจ้าตัวสอดขึ้นมาครับ เป็นปวีนะครับที่พยายามจะประกบแต่เหลี่ยมของชาลีคาฟเนี่ยดีกว่าครับสุดท้ายเข้าถึงบอลแล้วเทคตัวเข้าเต็มศีรษะลูกนี้กระดอนพื้นหนึ่งจังหวะเรียบร้อย
ยกทั้งคู่ เป็นอับดุลฮาฟิดเปิดด้วยซ้ายโด่งๆชาลีครับโป่งตั้งมาซ้ำอีกทีโดยเฉลิมพงศ์ก็ไปตรงตัวของกำพล แล้วก็ออกบอลเร็วโอ้โหเอามาดูโยกเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้มีแค่คนเดียวคาริคารีเลือกไหลมาตรงกลางเฉลิมพงศ์ไม่ผ่านยิงอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบโอ้โห เป็นนฤพลนะครับ
ทักทายหนักๆเลยครับในช่วง2นาทีเศษของนครราชสีมาครับ
เอาครับไหลมาให้กับนฤพล นฤพลกระชากเข้าซ้ายเปิดฉลับโอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปครับ แม่บอลมันจะมุดเข้าประตูอยู่แล้วแต่กำพลก็บินปัดออกไปได้ตวัดมาให้เอามาดูเอาครับหลุดมาเอามาดูอัตราเจอกิติศักดิ์เอามาดูโยกซ้ายซ้ายแล้วตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหพยายามจะปั่นด้วยซ้ายแต่ว่าบอลมันไม่กินซ้ายมาใหม่ครับลองจิวโยกตัดเข้ามาลองจิวลองยิงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานออกไปอีกครับโอ้โหตอนนี้นี่บทบาทของลองจิวนี่เยอะจริงๆครับ
ขอโทษเพื่อนเลยครับแต่ทำได้ดีแล้วนะครับจังหวะนี้ ลากตัดเข้ามาแล้วยิงก็ได้ลุ้นแล้วครับ
คาริคารี่ บังแล้วกระชากไปเองคาริคารี่เข้าไปในกรอบแล้วเปิดเข้ามาเอามาดูโอ้โหโดนบล็อกไว้ก่อน โดยราฟาเอลยันเซ่นนะครับแล้วร่วงลงไปเจ็บเลยครับ
กลับมาดูคาริคารี่เนี่ยกระชากหลบมาได้ครับ ก่อนที่จะจ่ายเข้าไปครับแต่ตัวสุดท้ายนี่ก็ยังสกัดไว้ได้แหละครับ เดี๋ยวดูจังหวะของคาริคารี่นี่ชนะทางเอกลาภขึ้นมาเลยนะครับก่อนจะจ่ายเข้าไปครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยไปโดนราฟาเอลแจนเซ่นด้วยนะครับ
เปิดยัดเข้ามาลูกนี้ก็ล่วงลงไปสีโชคแต่ผู้ตัดสินมองแล้วไม่ได้เปรียบมาเป่าครับ ให้เป็นฟรีคิกครับของทางราชบุรีแล้วดีแลนเดอร์บุกเกอร์โดนใบเหลือง
เกมนี้ก็ยังไม่มีใบเหลืองออกนะครับสุดท้ายเป็นดีแลนแหละครับ คนแรกของเกมนี้ครับโดนใบเหลืองไปครับ ดีแลนเดอร์บูเกอร์ครับจังหวะตัดฟาวล์ครับเป็นเหลืองที่3ของเขาครับยังไม่ติดโทษแบนในเกมหน้า
มานฤพลไหลคืนกลับมาลูกนี้เดนิสเปิดไป <laughs> ไป โดนข้างหลังแล้วก็ยังเอาบอลกลับมาบุกได้ใหม่นฤพลไหลออกมาที่อับดุลนาฟิตแต่ตัวเองล่วงลงไปอับดุลนาฟิตเปิดเข้ามาโดนแยนเส้นสกัดออกมา อย่างลุกไม่ขึ้นเลยนะครับนฤพล
ดูจังหวะของนฤพลนะครับ แล้วเหมือนจะสะดุดล้มไปเองครับ
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ครับ น่าจะพลาดจังหวะนี้หรือเปล่าด้วยครับ
ศีรษะชน ลูกนี้มาทางด้านซ้ายให้กับอามาดู เอาครับอามาดู ดึงช้าแล้ว เอาครับกระชากไปผ่านมาได้อามาดูลูกนี้เลือกไงเลือกเปิดมาโอ้โห โดนสกัดออกไปนะผู้ตัดสิน ไม่ นึกว่าจะไปด้วยหมดเวลา
ยัง ครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้ถึงเท่าไหร่
โอ้โหแล้วก็นครราชสีมาครับเก็บ3แต้มล้ำค่าได้สำเร็จนะครับ เปิดบ้านเฉือนชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป1-0โอ้โหสะใจเลยครับเควินแบล็กเวลเอาละครับวันนี้เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อและผมโยธินอาริกาเลอร์ลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ